ไม่อ่าโอเค
เราเราไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่อง
อ่าครับผม
เราก็ผู้บริโภค
อ่าโอเคครับผมได้
ตอนนี้ไม่ใช่ของผม
อันนี้อันนี้ไม่อะไรพี่
ตกลงแท้ไม่แท้
มันต้องแกะดูข้างหลังอ่ะ มันมันไม่มีไอ้นี่อะพี่
สีขาวฝากดูหน่อยครับ
สองวันจะเปลี่ยนป้ายแล้วมันผมจบ
เออเหรอพี่พี่ออกมานานยังอะครับรถพี่
เดือนที่แล้ว
อันนี้ผมขอเอาดูขึ้นดูก็ได้
เนี่ยพระรามสองเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่าเลขอะส่วนมากอะอะไรนะผมมองดู
แต่พี่สอนผมดิถ้าเป็นความรู้
เอาเป็นความรู้ได้ครับพี่
ไม่ไม่ต้องถ่ายทอด
อ่าเนี่ย ถ้าเป็นป้ายป้ายป้ายจริงมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้สรุป
อันนี้ป้ายจริงครับ เนี่ยมันจะมีขนส่งขอสอข้างหลัง
ขอสอ อ่า ผมก็เห็น
อ่า ส่วนมากมันจะไม่จะไม่ตีตรงนี้ แล้วก็จะมี จะไม่มีเลขเลขตรงเนี้ย ถ้าเป็นป้ายใหม่ๆมันจะมีไฟน้ำไฟน้ำตรงนี้
เลข อ่าเนี่ยป้ายใหม่ๆมีภายน้ำ
นะครับ มันจะอันนี้มันจะไม่มีมันจะยังใช้ป้ายแบบเก่าอยู่
อ๋อ
แล้วเลขเลขเลขมันจะไม่สวย แล้วเลขของพี่มันจะไปเรียงส่วนมากเป็นเรียงแล้วมันแล้วมันก็จะสลับกัน
อันนี้มันไม่เรียง
อันนี้มันไม่เรียงก็ ก็มันมันมีครบทุกตัวสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยนี่ผมไม่รู้หรอก
ครับส่วนมากส่วนมากนะครับ แล้วก็จะมีเลขเอ่อเก้าหลักตรงนี้
ต้องมีเลขเก้าหลัก
เลขเก้าหลักแต่
ถึงแท้
แต่ที่จะดูง่ายๆก็คือ แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่
ต้องมีขอสอ
มันจะไม่มีใครทำได้ปั๊มขอสอ
เป็นเลเซอร์
ครับเป็นเลเซอร์ปั๊มขอสออ่า
อ่าเห็นเห็นแต่ว่ากล้องมันอาจจะไม่เห็นนะผู้ชมเออเพื่อนๆ
ครับ ครับนั่นแหละ
กล้องมันไม่เห็นแต่ตาเปล่าเนี่ยเห็นมีคำว่าขอสอตรงนี้
ครับ
แสดงว่าเป็นป้ายแท้
ครับ
ถ้าป้ายแดงปลอมจะไม่มีถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่
อ่าผมผมให้ตรวจสอบว่าผมไม่รู้หรอกผมบริสุทธิ์ใจ
อ่าครับครับพี่คือบางคือบางทีอ่ะคือบางเจ้าเซลล์เซลล์มันมักง่าย
ผมไม่รู้ เซลล์มักง่าย อ่า นี่ถ้ามันปลอมขึ้นมาผมจะด่าเซลล์ให้ด้วย
เพราะว่าผมเคยจับมาหลายหลายเคสแล้วถามพี่
อืม
เดี๋ยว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 ไป
นี่สพอะไรพี่
บ้านคงสวนครับ
บ้านของสวนสาขาเปล่า
สาขาเดิมครับพี่แต่เขาเปลี่ยนแล้ว
ทึบกระบะขาวดูหน่อย
สาขาไม่เป็นไรผมพอไปบ่อย
ครับผม พอดีฟังตรงก็
โอเคนะพี่เรียบร้อย
อ่าครับผม ยังไม่ได้เอามาให้เลย